วิทยาลัยสันตพลได้จัดกิจกรรม งานกำเนิดช่อราชพฤกษ์รำลึกพระคุณครู สู่ขวัญน้องใหม่ประจำปี 2563 ขึ้น ซึ่งในปีนี้เน้นการเว้นระยะห่างทางสังคม ตามหลัก Social Distancing โดยได้ปรับลดกิจกรรมการรับน้องใหม่ งดร้องเพลงเชียร์และงดประชุมเชียร์ออกไป และใช้การสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง โดยการจัดรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันแทน เพื่อสร้างความรักความกลมเกลียวของพี่และน้อง ผ่านการรับประทานอาหารร่วมกัน แบบเว้นระยะห่างในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ก่อนเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงบ่าย โดยมีอาจารย์กนิกาฤกษ์นิมิตนันทโพธิเดชอธิการบดีเป็นประธานสำหรับพิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นประเพณีอีสานที่ใช้ในการรับขวัญสมาชิกใหม่เข้าสู่รั้วสถาบันการศึกษา โดยปีนี้จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 โดยใช้ตัวแทนนักศึกษาเข้าร่วมพิธี ส่วนฝ้ายผูกข้อมือนั้นได้บรรจุไว้ในกล่องเข็มวิทยาลัยสันตพล ซึ่งนักศึกษาใหม่ที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ จะได้รับมอบเข็มวิทยาลัยสันตพล จึงจะถือว่าเป็นนักศึกษาวิทยาลัยสันตพลที่สมบูรณ์ โดยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เป็นผู้มอบให้กับนักศึกษาใหม่ พร้อมกล่าวให้โอวาทและอวยพรให้นักศึกษาประสบแต่ความสุขความเจริญ และมุ่งมั่นตั้งใจ ศึกษาให้สำเร็จอย่างที่ตั้งหวังไว้ ต่อด้วยเป็นการแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันประกอบด้วย นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ ทีม Smile Application รางวัลชมเชย การประกวดผลงานพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันภาครัฐ โดยกระทรวงอุตสาหกรรม นักศึกษาสาขาวิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศตัวแทน 5 ทีมสุดท้าย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการ IMC Plan Contest 2019 by AP Honda
ครับผมผลิตของคณะนิติศาสตร์นะครับและน้องๆคงจะตั้งเป้าหมายนะครับให้ได้กับพี่ๆนะครับ
นางสาวพัชรินทร์ศรีนนยาง ศิษย์เก่าสาขาวิชานิติศาสตร์ สอบผ่านหลักสูตรวิชาว่าความ
ที่เป็นตัวอย่างกับเราในวันนี้ครับ
ของสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความรุ่นที่
เดี๋ยวท่านอธิการใจดีขอ มอบให้กับนะครับ
51 และนางสาวสุภาพรดิษยทัศน์
ใส่ชุดสีกากีมาเลยนะครับจาก
ศิษย์เก่าสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยที่สอบผ่านการสอบบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู
เมื่อปีที่แล้วยังนักศึกษาอยู่เลยนะครับจบแล้วบรรจุทันทีนี่คือตัวอย่างที่
ตำแหน่งครูผู้ช่วย
มุ่งมานะในการเรียนนะครับ เป็น
วิชาเอกการศึกษาประถมวัย
โครงการหลักสูตร ครูคืนถิ่น
สำหรับการประกวดการจัดพานไหว้ครูผลปรากฏว่า รางวัลชนะเลิศประเภทสวยงาม เป็นของนักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย รหัสปีการศึกษา 2563 รางวัลชนะเลิศประเภทความคิดสร้างสรรค์เป็นของนักศึกษาสาขาวิชานิติศาสต
วันก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเรามีไอ ให้ล่าใครทำ TikTok อยู่แล้วครับ
ร์ รหัสปีการศึกษา 2563
มีไหมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนี้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิราวัลย์ จันปัญญา มาจากสาขาเทคโนโลยีดิจิทัล รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ด้วยความที่เป็นการพิธีไหว้ครูก็มีจัดการทำพาน แล้วทีนี้เพื่อนร่วมห้องก็สามารถทำเป็นด้วยกันเป็นสามัคคีค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ได้รับวันนี้ได้รับเข็มแล้วก็สายสิญจน์ก็รู้สึกอบอุ่นและเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วครูก็น่ารัก ได้รับความสามัคคีกันเพื่อนๆที่เนี่ยก็ใช้ความช่วยเหลือกันได้ดีค่ะ แล้วก็ ไม่แตกแยกค่ะปรองดองกันดีค่ะ น่ารักค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรัญยูนาสุนทร มาจากสาขาการจัดการอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี รู้สึกตื่นเต้นและอบอุ่นมากครับผม วันนี้มีกิจกรรม มอบเข็มแล้วก็ มอบสายสิญจน์ให้ด้วยครับ ผมก็เป็นนักศึกษาใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาศึกษาได้ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับผม แล้วก็รู้สึกอบอุ่น แล้วก็ดีใจมากครับที่ได้เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยวสันตพลครับ คุณครูก็น่ารักทุกคนครับ ได้รับความสามัคคีแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่มากขึ้นครับผม